พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ สัปดาห์ที่หนึ่ง การเปิดเผยทางภายในที่อยู่ในหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ เกี่ยวกับแผนการบริหารของพระเจ้าที่ถูกเปิดเผยและถ่ายทอดไว้ผ่านแบบเล็ง วันพฤหัสบดี อาราบิกหก หนังสือมัทธิวจนถึงโยฮันเปิดเผยว่าพระเจ้าตรีกภาพทรงผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง โยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ บทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้า อาราบิกเจ็ด หนังสือกิจการเปิดเผยว่าพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่งได้แผ่ขยายตัวของพระองค์เองในฐานะความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าเพื่อจะก่อกำเนิดคริสตจักรทั้งหลายของพระเจ้า บทที่หนึ่งข้อสามข้อแปดบทที่สองข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบหกบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงข้อสามสิบเอ็ด อาราบิกแปดหนังสือโรมจนถึงวิวรณ์เปิดเผยว่าพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่งได้ก่อสร้างคริสตจักรทั้งหลายผ่านการเปลี่ยนแปลงให้เป็นกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอด นั่นคือพระกายของพระคริสต์ซึ่งจะสำเร็จสุดยอดในกรุงเยรูซาเล็มใหม่อันเป็นการขยายใหญ่ขึ้นที่นิรันดร์ของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอด โรมบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสี่ บทที่สิบสองข้อสี่ถึงข้อห้า บทที่สิบหกข้อยี่สิบ วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสองข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด สัปดาห์ที่หนึ่งวันพฤหัสบดีการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้า คำนั้นพระเยซูตรัสเล็งถึงพระวิญญาณนั้นซึ่งผู้ที่เชื่อเข้าสู่พระองค์จะได้รับ เหตุว่าในเวลานั้นยังไม่มีพระวิญญาณนั้นเพราะพระเยซูยังไม่ได้รับสง่าราศี กิจการบทที่หนึ่งข้อแปด แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาบนตัวท่านและท่านจะเป็นพยานบุคคลของเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็มทั่วมณฑลยูดายมณฑลซามาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก โรมบทที่สิบสองข้อห้าพวกเราผู้เป็นหลายคนก็เป็นกายเดียวในพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะแก่กันและกันฉันนั้น เราได้มองเห็นแล้วว่าพันธสัญญาเดิมคือรูปภาพของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าในลักษณะที่เป็นภาพเล็ง พันธสัญญาใหม่คือการสำเร็จเป็นจริงในภาคปฏิบัติของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า รูปภาพนี้ก็คือภาพหรือภาพถ่าย พันธสัญญาเดิมเปรียบเหมือนวิดีโอพันธสัญญาใหม่คือสิ่งที่เที่ยงแท้ บุคคลที่อยู่ในการสำเร็จเป็นจริงย่อมจะเหมือนกับรูปถ่ายของเขาพอดี ในพันธสัญญาใหม่มีหนังสือยี่สิบเจ็ดเล่มซึ่งแบ่งเป็นสามช่วงตอนคือกิตติคุณกิจการและหนังสือจดหมาย กิตติคุณมีสี่เล่มกิจการมีเล่มเดียวและหนังสือจดหมายมียี่สิบสองเล่ม เลือกอ่านข่าวสาร เราต้องมองเห็นการเปิดเผยศูนย์กลางที่อยู่ภายในของกิตติคุณสี่เล่ม การเปิดเผยจากมัทธิวจนถึงโยฮัน คือพระเจ้าตรีกภาพทรงผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง พระเจ้าตรีกภาพทรงผ่านขั้นตอน โดยผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตายและการเป็นขึ้น พระองค์ยังสำเร็จสุดยอดเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตด้วย ในตอนท้ายของกิตติคุณสี่เล่ม ในวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นนั้น พระองค์ได้เสด็จกลับมาหาเหล่าสาวก ระบายลมปราณเข้าสู่พวกเขา ตรัสว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ในเล็บโยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบสอง หลังจากการเป็นขึ้นพระคริสต์ก็ทรงอยู่ภายในเราในฐานะพระวิญญาณนั้น ในเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ สี่สิบห้า เปาโลกล่าวว่าอาดามคนสุดท้าย ซึ่งก็คือพระเจ้าผู้แปรสภาพเป็นรูปธรรม อยู่ในมนุษย์คนหนึ่ง ก็ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระเจ้าตรีกภาพทรงผ่านขั้นตอน โดยผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง เพื่อจะกลายเป็นมนุษย์พระเจ้า ผ่านการดำเนินชีวิตมนุษย์ เพื่อจะดำเนินชีวิตมนุษย์พระเจ้า ผ่านการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งเพื่อไถ่สิ่งทรงสร้างที่พระองค์ทรงสูญเสียไป และปลดปล่อยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ออกมา และผ่านการเป็นขึ้นเพื่อแจกจ่ายพระองค์เองเข้าสู่พลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ เพื่อเป็นชีวิตและทุกสิ่งของพวกเขา ดังนั้นพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และสำเร็จสุดยอดในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง จึงถูกแจกจ่ายเข้าสู่พลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ เพื่อจะเป็นชีวิตและทุกสิ่งของเขา หนังสือกิจการเปิดเผยว่าพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ได้แผ่ขยายตัวของพระองค์เอง ในฐานะความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า เพื่อจะก่อกำเนิดคริสตจักรทั้งหลายของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เราก็ได้ต้อนรับพระองค์เข้าสู่เราในฐานะพระวิญญาณนั้น อันที่จริงพระวิญญาณนั้นก็คือพระคริสต์ คือความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ ในกิตติคุณสี่เล่มได้เอ่ยถึงคริสตจักรเพียงสองครั้งเท่านั้น คือในมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ สิบแปด และบทที่ สิบแปด ข้อ สิบเจ็ด และไม่ได้เอ่ยถึงพระกายของพระคริสต์เลย กิจการกล่าวถึงคริสตจักรทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถึงพระกายของพระคริสต์ พระกายของพระคริสต์ถูกกล่าวไว้ในหนังสือจดหมายเท่านั้น อันที่จริงหนังสือจดหมาย ยี่สิบเอ็ด ฉบับแรกได้เปิดเผยถึงพระกายของพระคริสต์ ส่วนวิวรณ์เปิดเผยถึงกรุงเยรูซาเล็มใหม่ อันเป็นการสำเร็จสุดยอดแห่งพระกายของพระคริสต์ โรมบทที่ สิบสอง ข้อ ห้า คือพระคัมภีร์ข้อแรกในพันธสัญญาใหม่ทั้งเล่มที่เอ่ยถึงพระกายของพระคริสต์ กรณีนี้บ่งชี้ว่าหนังสือจดหมายทุกเล่มล้วนมีเพื่อพระกายของพระคริสต์ หนังสือจดหมายเล่มอื่นที่เอ่ยถึงพระกายของพระคริสต์คือหนึ่งโครินโต เอเฟโซ และโกโลไซ หนังสือสี่เล่มนี้ คือโรม หนึ่งโครินโต เอเฟโซ และโกโลไซ จึงเป็นหนังสือสำคัญที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ ถ้าเอาสี่เล่มนี้ออกไป พันธสัญญาใหม่ก็เป็นหนังสือที่ว่างเปล่า โรมจนถึงวิวรณ์เปิดเผยว่าพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ได้ก่อสร้างคริสตจักรทั้งหลายให้เป็นกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอดในฐานะพระกายของพระคริสต์ โดยการเปลี่ยนแปลงพวกเขาให้เหมือนพระฉายาของพระคริสต์ผู้เป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ซึ่งจะสำเร็จสุดยอดในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ อันเป็นการแผ่ขยายและการสำแดงที่นิรันดร์ของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอด